ก่อนที่จะไปดูว่า ดี เอ็น เอ คืออะไร มีโครงสร้างเป็นยังไง มีการจำลองตัวเองหรือ replication อย่างไร การแบ่งแบบไมโอซิสจะมีกระบวนการอย่างไร ให้ลองนึกถึงความจริงเทียบกับตัวเราเองดูว่า ลูกมีลักษณะที่เหมือนทั้งพ่อและเหมือนทั้งแม่ สมมุติว่ามีชายตาสีฟ้าคนหนึ่ง ชายคนนี้ไปแต่งงานกับผู้หญิงที่มีตาสีน้ำตาล ใส่ผมให้สักหน่อยจะได้ดูเป็นผู้หญิง และถ้าทั้งสองนี้ให้กำเนิดลูกที่มีตาสีน้ำตาล ลักษณะตาสีน้ำตาลของแม่จะถ่ายทอดมาสู่รุ่นลูก การถ่ายทอดแบบนี้เกิดขึ้นเสมอจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นถัดไป เมื่อลูกได้รับพันธุกรรมตาสีน้ำตาลมาจากแม่ แสดงให้เห็นว่าตาสีน้ำตาลเนี้ยเป็นลักษณะเด่น เซลล์มีการสร้างสารเมลานิน ทำให้ม่านตามีสีเข้มขึ้น นอกจากนี้อาจเป็นลักษณะเส้นผม หรืออาจจะเป็นลักษณะอื่นๆที่เด็กคนนี้ได้รับพันธุกรรมมาจากพ่อและแม่ เช่นเดียวกับการรับพันธุกรรมสีตา ซึ่งในที่นี้ก็รับพันธุกรรมสีตามาจากพ่อด้วย การศึกษาเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ไปสู่ลูกมีมานานแล้ว ผู้ที่เริ่มต้นก็คือนักบวชที่ชื่อเกรเกอร์เมนเดล ท่านศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมโดยใช้พืชเป็นตัวอย่าง ซึ่งในสมัยนั้นยังไม่มีการศึกษาโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ เราก็เลยเรียกการศึกษาพันธุศาสตร์แบบดั้งเดิมนี้ว่า Classic Genetics ซึ่งพันธุศาสตร์แบบดั้งเดิมนี้ขอเรียกว่าเป็น Classic Genetics เป็นการคาดเดาหรือคาดการณ์ว่ารุ่นลูกจะมีลักษณะทางพันธุกรรมเป็นอย่างไร ซึ่งการคาดคะเนนี้ก็จะอยู่บนพื้นฐานของความน่าจะเป็น เพราะลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมบางลักษณะอาจจะแสดงออกในรุ่นลูกได้บางคน แต่บางคนก็ไม่แสดงออก ทั้งๆที่มาจากพ่อแม่เดียวกัน ลองมาดูตัวอย่างง่ายๆก็คือสีตา สีตาถูกควบคุมโดยยีน ยีนนี้ประกอบด้วยสองแอลลีล ซึ่งคำว่าแอลลีล ก็หมายถึงรูปแบบจำเพาะของยีน นี่ลองดูว่าถ้าให้ลักษณะสีตา ก็คือตาสีฟ้ากับตาสีน้ำตาล ซึ่งแต่ละคนจะมีสีตาเพียงสีเดียว ที่จริงแล้วตาของคนเรามีความสีตาของคนเรานั้นมีความซับซ้อนมีได้มากกว่าแค่สีฟ้ากับสีน้ำตาล หรือถ้าลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือขนาดของฟัน ซึ่งก็จะมีได้สองลักษณะก็คือบางคนมีฟันใหญ่ บางคนก็จะมีฟันเล็ก นั่นก็คือแอลลีลที่แสดงถึงขนาดของฟันขนาดเล็ก แล้วก็ขนาดของฟันขนาดใหญ่ ดังนั้นโดยทั่วไปแล้วคำว่าแอลลีลก็คือรูปแบบจำเพาะของยีนนั่นเอง ในสมัยก่อนยังไม่รู้จักคำว่า ดี เอ็น เอ ว่าโครงสร้างของมันจะเป็นยังไง ในการแบ่งเซลล์หรือการจำลองโครโมโซมเกิดขึ้นได้อย่างไร ลักษณะของโครโมโซมเป็นอย่างไร ทีนี้ลองมาดูว่าถ้าเริ่มจากโครโมโซมให้เส้นสีขาวอันนี้คือโครโมโซม สมมุติว่าเป็นโครโมโซมที่มาจากพ่อ บนโครโมโซมนี้ตรงแถบสีเหลืองก็คือตำแหน่งของยีนที่ควบคุมสีตา แต่เราก็ยังมีอีกหนึ่งโครโมโซมที่มาจากแม่ที่เป็นเส้นสีเหลือง ซึ่งเป็นโครโมโซมที่อาจจะวาดแล้วไม่ค่อยเหมือนของจริงสักเท่าไหร่ แต่ต้องการอธิบายแบบง่ายๆเพื่อให้เห็นว่าแอลลีลมันคืออะไร และบนโครโมโซมที่มาจากแม่นี้ก็มียีนสีตาอยู่ด้วยเช่นเดียวกันให้เป็นแถบสีฟ้า ซึ่งก็จะอยู่ตรงตำแหน่งที่ตรงกันกับยีนบนโครโมโซมที่มาจากพ่อ ตอนนี้ก็มียีนอยู่สองแบบละ ที่เป็นยีนแสดงสีตาเหมือนกัน ก็คือยีนที่แสดงตาสีฟ้ากับตาสีน้ำตาล จากนั้นถ้ากำหนดให้ B เล็ก แทนตาสีฟ้า แล้วก็ B ใหญ่แทนตาสีน้ำตาล ในสถานการณ์นี้ เห็นว่า จีโนไทป์ของคนนี้ก็คือ B ใหญ่มาจากแม่ แล้วก็ B เล็กมาจากพ่อ นี่ก็คือแนวทางที่ยีนมีการแสดงออก โดยเราจะใช้ตัวพิมพ์ภาษาอังกฤษแทน allele allele แทนหรือหมายถึงรูปแบบของยีน B ใหญ่ B เล็กก็คือสอง allele ที่แตกต่างกันที่แสดงรูปแบบของยีนที่ต่างกันด้วย แต่ก็มาจากยีนเดียวกันก็คือยีนที่ควบคุมสีตา รูปแบบหนึ่งมาจากแม่และอีกรูปแบบหนึ่งมาจากพ่อ ไม่เหมือนกันแตกต่างกัน แบบนี้เราก็จะเรียกว่า heterozygous คำว่า hetero หมายถึงแตกต่าง zygous ก็คือไซโกต ทีนี้ถ้าลูกได้รับรูปแบบยีนเหมือนกัน เช่น ได้รับรูปแบบยีน B เล็ก B เล็กเหมือนกัน แสดงว่ายีนสีตาที่มาจากทั้งพ่อและของแม่ มีรูปแบบเหมือนกัน เราก็จะเรียกจีโนไทป์แบบนี้ว่า homozygous homozygous จากรูปแบบของยีนหรือของแอลลีล แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าตาเรานั้นจะมีสีฟ้าหรือจะมีสีน้ำตาล เมนเดลท่านได้ศึกษาเรื่องนี้เอาไว้ก่อนแล้ว ท่านศึกษาในพืชหลายชนิด ยกตัวอย่างเช่นในถั่วลันเตา ถั่วลันเตามีเมล็ดเรียบกับเมล็ดขรุขระ เมล็ดสีเหลืองกับเมล็ดสีเขียว แล้วก็ได้กล่าวถึงลักษณะเด่น หรือ dominance ซึ่งลักษณะ dominance หรือลักษณะเด่นเป็นลักษณะที่แสดงออกมาให้เห็น ดังนั้น genotype B ใหญ่ B เล็ก จึงมี B ใหญ่แสดงลักษณะเด่นกว่า B เล็ก โดยทั่วไปแล้วคนมักจะคิดว่าตาสีฟ้าเป็นลักษณะเด่น แต่ที่จริงตาสีน้ำตาลแสดงลักษณะเด่นกว่า ในที่นี้ตาสีน้ำตาลเป็นลักษณะเด่น ส่วนตาสีฟ้าเป็นลักษณะด้อย ซึ่งลักษณะด้อยก็คือ recessive เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีให้เห็นเป็นสีฟ้า ตาสีฟ้านะคะเป็น recessive หรือแสดงลักษณะด้อย การกำหนดว่าลักษณะใดเด่นหรือลักษณะใดด้อยนั้นจะพิจารณาจากความถี่ของการปรากฏลักษณะนั้นๆ จากจีโนไทป์ B ใหญ่ B เล็ก B ใหญ่แทนตาสีน้ำตาลซึ่งเป็นลักษณะเด่น ส่วน B เล็กแทนตาสีฟ้าซึ่งเป็นลักษณะด้อย เรียกสัญลักษณ์ที่เขียนด้วยตัวพิมพ์นี้ว่า genotype ดังนั้น genotype ก็คือรูปแบบของยีน มีอีกคำหนึ่งก็คือ phenotype ซึ่ง phenotype นั้นก็คือลักษณะที่ปรากฏให้เห็น ทีนี้ลองดูว่า genotype geno หมายถึงยีนนะ type ก็คือรูปแบบ genotype ก็คือรูปแบบของยีน ดังนั้นยีนตาสีน้ำตาลจากพ่อ และตาสีฟ้าจากแม่ จีโนไทป์จึงเป็น B ใหญ่ B เล็ก B ใหญ่ก็คือแอลลีลที่แสดงรูปแบบเฉพาะของยีนที่กำหนดตาสีน้ำตาล ในขณะที่ B เล็กก็คือแอลลีลที่แสดงรูปแบบเฉพาะของยีนที่กำหนดตาสีฟ้า และ B ใหญ่แสดงลักษณะเด่นคือตาสีน้ำตาล ทีนี้มาดูการแสดงออกก็คือฟีโนไทป์ก็จะได้เป็นตาสีน้ำตาล ฟีโนมาจาก phenomenon แปลว่าปรากฏการณ์ ถ้ากลับกัน ได้ลักษณะตาสีฟ้าจากพ่อ และตาสีน้ำตาลจากแม่ ฟีโนไทป์ก็ยังคงเหมือนกันก็คือเป็นตาสีน้ำตาล แต่ถ้าได้ลักษณะตาสีน้ำตาลจากทั้งพ่อ และจากแม่ด้วย นั่นก็คือได้ลักษณะเด่นมาทั้งคู่ B ใหญ่ B ใหญ่ทั้งคู่ ก็คงยังได้ลักษณะตาเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิม ทีนี้ลองมาดูรูปแบบสุดท้าย ที่รูปแบบของยีนที่มาเข้าคู่กันหรือแอลลีลที่มาเข้าคู่กันบางยีนก็มีรูปแบบของยีนได้มากกว่าสองรูปแบบ เช่นยีนที่ควบคุมลักษณะหมู่เลือดทำให้หมู่เลือดมีได้ถึงสี่แบบ ทีนี้กลับมาดูตาสีตากันก่อน ถ้าได้รูปแบบยีนตาสีฟ้ามาจากทั้งพ่อและทั้งแม่ จากแอลลีล B เล็กเป็นลักษณะด้อยไม่มีลักษณะอื่นมาข่ม ฟีโนไทป์จึงเป็นตาสีฟ้า มาดูจีโนไทป์ที่สองที่เขียนด้วย B เล็กขึ้นก่อน B ใหญ่ ตามหลักสากลเราจะเขียน B ใหญ่ขึ้นก่อน ก็คือลักษณะเด่นต้องมาก่อนลักษณะด้อย ตัวพิมพ์ใหญ่จึงต้องมาก่อนตัวพิมพ์เล็ก โดยไม่ขึ้นกับว่าจะมาจากพ่อหรือแม่ แต่ในที่นี้เขียนเพื่อให้รู้ว่าเป็นลำดับการส่งรูปแบบของยีนจากพ่อมาก่อน แล้วก็ตามด้วยแม่ จากจีโนไทป์ที่แสดงความแตกต่างทั้งสองแบบ เพราะจีโนไทป์ทั้งแบบที่หนึ่งและสองเหมือนกัน จะให้ฟีโนไทป์เหมือนกันคือตาสีน้ำตาล ดังนั้นเราไม่รู้เลยว่าคนที่มีตาสีน้ำตาลจะมีจีโนไทป์แบบใด และคนนี้มีรูปแบบของยีนที่เหมือนกัน ก็คือโฮโมไซกัส และแสดงลักษณะเด่นจึงเป็น homozygous dominant ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือ heterozygous หรือ heterozygote หรืออาจจะเรียกว่าพันทางหรือลูกผสมหรือไฮบริด เพราะว่ามีอัลลีลที่ต่างกัน สมมุติว่าทั้งพ่อและแม่เป็นพันทาง ถ้าแม่มีตาสีน้ำตาล มีแอลลีลเด่นก็คือ B ใหญ่ และมีแอลลีลด้อยก็คือ B เล็ก ทีนี้ถ้าลองมาดูที่พ่อบ้าง ถ้าให้พ่อเหมือนกันก็คือ มีแอลลีลเด่นคือ B ใหญ่ และแอลลีลด้อยคือ B เล็ก แอลลีลแถวแถวด้านบนเป็นของแม่ ส่วนแถวด้านล่าง ให้เป็นของพ่อ จากนั้นเราจะมาดูกันว่า ลูกที่เกิดจากพ่อแม่คู่นี้จะมีโอกาสมีสีตาเป็นแบบใดได้บ้าง เราก็จะขีดเส้นแบ่งเป็นช่อง ทั้งตามแนวตั้งและตามแนวนอน แยกแอลลีลออกจากกัน ทบทวนรูปแบบของยีนกันเล็กน้อย ยีนอยู่บนโครโมโซม เส้นสีเหลือง ที่วาดแทนโครโมโซม บนโครโมโซม ก็จะมียีนอยู่ ที่ตรงแถบสีเหลือง นี่ ขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล นะจะขอเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล อีกโครโมโซมหนึ่งก็มีแถบสีฟ้าเป็นยีนของตาสีฟ้า ซึ่งเป็นโฮโมโลกัสเหมือนกัน ทางด้านพ่อก็มีโครโมโซมเหมือนกัน มียีนแสดงสีตาสีน้ำตาลเหมือนกันและอีกโครโมโซมหนึ่งก็แสดงตาสีฟ้าเหมือนกันกับของแม่ ซึ่งการมีรูปแบบของยีนเป็นแบบนี้เป็นผลมาจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ที่มีการแลกเปลี่ยนยีนกันระหว่างโฮโมโลกัสโครโมโซมในระยะไมโอซิสวัน ในรุ่นลูกก็จะได้โครโมโซมมาจากพ่อหนึ่งโครโมโซม อาจจะเป็นโครโมโซมที่มีตาสีฟ้าหรือตาสีน้ำตาลก็ได้ และจากแม่หนึ่งโครโมโซมก็อาจจะเป็นตาสีฟ้าหรือตาสีน้ำตาลก็ได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูการรวมกัน ถ้าได้โครโมโซม B ใหญ่มาจากแม่ และจากพ่อ รุ่นลูกก็จะมีจีโนไทป์เป็นสีตา ดูซิว่าจะเป็นอย่างไร จีโนไทป์ที่ได้เป็น B ใหญ่ B เล็ก ถ้าลูกได้โครโมโซม B เล็ก มาจากแม่และ B ใหญ่มาจากพ่อ จีโนไทป์ก็จะเป็น B ใหญ่ B เล็กเหมือนกัน ถ้าได้ B ใหญ่จากแม่และ B เล็กจากพ่อบ้าง ก็จะได้ลักษณะที่เหมือนกันเป็น B ใหญ่ B เล็ก ถ้าได้โครโมโซม B เล็กจากพ่อและโครโมโซม B เล็กจากแม่ จีโนไทป์ก็คือ B เล็ก B เล็ก และฟีโนไทป์จะเป็นอย่างไร B ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก แล้วก็ B ใหญ่ B เล็ก ลักษณะพวกนี้จะแสดงเป็นตาสีน้ำตาล ส่วน B เล็ก B เล็ก จะมีตาสีฟ้า จากตัวอย่างที่เห็นเป็นการผสมกันระหว่างพันทางหรือไฮบริดหรือเฮเทโรไซโกต ซึ่งมีรูปแบบของยีนสีตาแตกต่างกันบนโครโมโซม ทำให้ดูได้ว่าโอกาสหรือความน่าจะเป็นหรือ probability ที่จะได้ลูกตาสีน้ำตาลจะเป็นเท่าไหร่ ลองบอกได้ไหมว่าความน่าจะเป็นหรือโอกาสของการมีสีตาเป็นสีน้ำตาลจะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งจำนวนลูกทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีโอกาสเกิดลูกได้สี่แบบด้วยกัน ตาสีน้ำตาลมีทั้งหมดสามแบบ เท่ากับสามส่วนสี่หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทำนองเดียวกัน ถ้าลูกได้ยีนตาสีฟ้ามา ก็จะมีตาสีฟ้า หนึ่งในสี่ หรือเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตารางที่เห็นอยู่นี้เราเรียกว่า Punnett Square เป็นการผสมระหว่างรูปแบบของยีน ลูกที่เป็น Heterozygous จะเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้ หนึ่ง เพราะว่าเป็นพันทาง มีสองแอลลีลที่แตกต่างกันและตรงนี้อีกหนึ่ง ดังนั้นความน่าจะเป็นก็คือจากลูกทั้งหมดสี่แบบตามตาราง Punnett Square จะมี Heterozygous อยู่สอง เป็นสองส่วนสี่หรือหนึ่งส่วนสองหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจากการใช้ Punnett Square ผสมรูปแบบของยีนที่มากับเซลล์สืบพันธุ์ทำให้เราทำนายได้ว่ารุ่นลูกที่เกิดมานั้นจะมีโอกาสมีลักษณะสีตาเป็นสีน้ำตาลหรือตาสีฟ้าเกิดขึ้นได้จำนวนเท่าไหร่หรือมีกี่เปอร์เซ็นต์ ลักษณะทางพันธุกรรมอื่นๆก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งในสมัยเมนเดลนั้นก็ใช้วิธี Punnett Square เหมือนกัน ในการที่จะทำนายรุ่นลูกที่เกิดมา